สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันจันทร์ตี้ 15 กันยายน 2568 กั๋นเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็มาผ่อสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนเจ้า แต่วานี้ภาคเหนือของเฮาก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานก๋างในหลายพื้นตี้ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง โดยปี้ก็มีรายงานปริมาณฝนสูงสุดเจ้า วัดได้ 92.8 มิลลิเมตร ตี้อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยเจ้า
ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมในเจ๊านี้ก็จะเห็นว่าทางด้านภาคเหนือตอนบนเจ้า ส่วนใหญ่แล้วเมฆก็ในบางพื้นตี้ก็มีเมฆน้อยนะเจ้า แล้วก็บางพื้นตี้เนี่ยอาจจะมีเมฆปกคลุม จั๊นต่ำปกคลุมได้หนาแน่นนะเจ้า ส่วนทางด้านภาคเหนือตอนล่างเองในเจ๊านี้ กลุ่มเมฆฝนเจ้าปกคลุมค่อนข้างหนาแน่นเลยเจ้า เฮามาดูภาพถ่ายเรดาร์ในเจ๊านี้ก็จะเห็นว่าทางด้านบริเวณจังหวัดแป้ ลำปางเจ้า ทางด้านตอนล่างเนี่ยก็มีฝนเข้ามาปกคลุมเจ้า แล้วก็ทางด้านเรดาร์พิษณุโลกเจ้าก็จะเห็นว่ากลุ่มฝนปานกลางเนี่ยเจ้าปกคลุมอยู่ทางด้านบริเวณจังหวัดกำแพงเพชร ทางด้านนครสวรรค์ ทางด้านอุทัยธานีเจ้า โดยกลุ่มฝนกลุ่มนี้เจ้าเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง แล้วก็มีตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นตี้นะเจ้า โดยกลุ่มฝนนี้เคลื่อนตัวเข้าไปทางด้านทิศตะวันตกเจ้า ภาพแผนที่อากาศในเจ๊านี้ก็จะเห็นว่าแนวร่องมรสุมเจ้าตอนนี้ได้เลื่อนลงไปทางพาดผ่านบริเวณทางด้านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางเจ้า ประกอบกับว่าในระยะนี้มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดเข้ามาปกคลุมบ้านเฮา ทำหื้อภาคเหนือยังคงมีฝนตก ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เจ้า การคาดหมายปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงตังหน้าสำหรับวันนี้แล้วก็วันพูกนี้นะเจ้า ก็จะฝนก็ยังอยู่ตี้ร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นตี้นะเจ้า อาจจะมีตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นตี้ โดยเฉพาะทางด้านภาคเหนือตอนล่างนะเจ้า ตี้อาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้เจ้า การคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้าของภาคเหนือตอนบนเจ้า มีฝนร้อยละ 40 ของพื้นตี้ อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 31 ถึง 34 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 22 ถึง 25 องศาเซลเซียส โดยฝนจะอยู่ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แป้เจ้า ภาคเหนือตอนล่างมีฝนร้อยละ 60 ของพื้นตี้เจ้า อาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นตี้ตวยเจ้า บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุทัยธานี นครสวรรค์เจ้า อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส ต่ำสุดเจ๊าวันพูก 24 ถึง 26 องศาเซลเซียสเจ้า ลมตี้พัดปกคลุมบ้านเฮาในระยะนี้ก็เป๋นลมจากตะวันตกเฉียงใต้เจ้า ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และสุดท้ายนี้เจ้า ภาคเหนือของเฮาก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ และอาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ส่วนมากจะเป็นบริเวณทางตอนล่างของภาคนะเจ้า อย่างใดก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็ระมัดระวังฝนตกหนักและฝนตี้ตกสะสมตี้อาจจะเกิดขึ้นไว้ตวยนะเจ้า และถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277919 หรือสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาตี้ขึ้นได้ตามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน